สวัสดีค่ะ วันนี้เอารถมาซ่อมนะคะ รถมีปัญหาค่ะวันนี้ เอารถมาซ่อม เดี๋ยวจะมาให้ดูที่ล้างรถซุปเปอร์ 350 299 189 149 อันนี้ไม่เยอะ แล้วเราก็มาจ่ายตรงนี้ จ่ายตรงนี้ อันนี้ก็คือว่าล้างรถ ที่จอดรถปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันอยู่ทางซ้าย อันนี้เอารถมาซ่อม รถมาซ่อม รถมีปัญหา ก็เลยถือวิสาสะถ่ายให้ดูนิดนึง รอเขาเอาออกมา อันนี้คือปั๊มน้ำมันที่เราอยู่ในเขตชุมชน แล้วก็อันนี้บริษัทโตโยต้าที่เราเติมน้ำมัน แล้ววันนี้อากาศก็ฝนครึ้ม เหมือนเมื่อวาน โอเค